เอา ต่อไปเรามาชมกันในยกที่5ต่อครับเอาพี่เลี้ยงลง เอาละครับเราชมกันในยกที่5กันต่อ เอาละครับตอนนี้ไปเข้าไปแล้ว ด้านของเพชรโพแดง สายเพชรศอก เพชรโพแดงปอปัญญานี่จากเชียงราย ขับไปเข้ามา ไอ้เข่าเติมเข่าครับ ต่างคนต่างแลกเข่ากันละในเชือก สายเป็นศอก เพชรโพแดงเชียงราย วางแข้งคืนแข้งไอ้เข่าเครื่อง หักมุมหักเหลี่ยมกรรมการบอกแยกแยกแยกทำอะไรกันไม่ได้เอา มากลางเวทีกันใหม่ เพชรโพแดงปอปัญญาสายเพชรขวางแข้งขับซ้าย สายเพชรสองลูกบางกว้าง หมดยกสุดท้าย เอากรรมการนะครับมีการว่ายังไง วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณบรรดาอาเจ้าแก่พ่อแม่พี่น้องที่ปากันมาพร้อมชุมนุมกันณที่นี้มาพอมวย อย่างไรก็ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการวัดเกษตรสมบูรณ์ ในครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณอย่างสูงกับบรรดาพ่อแม่พี่น้องโชคดีมีใจกันจุงผู้ที่ เอาละครับยอดคุณทัพจากสงขลา ประกายดาวสถานทีมจากลำปาง ยกที่หนึ่งของมวย คู่ที่สี่ในรายการเอาเริ่มแล้วครับ นี่ยังเชิญกันแต่กันเบาๆมุ้งกิ้งมุ้งนิ่งกันไปก่อน เดี๋ยวจะพูดนะครับ ถ้ามันเจ็บเปรี้ยบๆไปนิดเนี่ยมันไม่ฟังแล้วครับทีนี้ เอา กรรมการตะกี้กระตุ้นเอา โอ้โหวางแข้งแล้วครับ เล่นของสูงกันทั้งนั้นเลยวันนี้ โอ้โห ได้ใจ ตัวแรกก็ของสูงยอดขุนทัพก็กระจิกกระจิกเข้าไป กับประกายดาว ครับ นี่ หลอกหลอกล่อล่อกัน ครับนี่เอาละต่อยซ้ายขวา ยอดขุนทัพก็ปรีเข้ามา วางแข้งนี่ วันนี้ของสูงกันนั้นครับ เอาละครับ เดือดร้อนเริ่มแล้ว เดือดร้อนเริ่มกันแล้วยอดขุนทัพ ประกายดาว กรรมการบอกชกไปซ้ายขวาอ้าวคนละดอก นี่ครับ วางแข้งโอ้โหเอาละเริ่มหนักแล้วครับไปรับแฟนมวย ยอดขุนทัพศึกษา ทั้งแข้ง ทั้งหมัด ตอนนี้ยังกระชุ่มกระชวยกันอยู่ในยกที่หนึ่ง ทีบ ทางด้านของประกายดาว ประกายดาว ยอดขุนทัพ ผมเก่งในซ้ายขวาขึ้นเขาไอ้เขายังติดมุม ครับ กรรมการบอกแยก หมดยกครับหมดยกวันนี้เราไปชกกัน5 ยก ยอดขุนทัพสิทธิเลครับประกายดาวสถานยี เอาละครับเปรี้ยงเอาละครับ เริ่มแล้วในยกที่สองนี่ครับ ไปเข้าไปซ้ายขวา ไปเข้าไปวางแข้งนี่แหละครับจะเล่นของสูงนี่แล้วครับ พอของต่ำไปเล่นสูงนี่ซ้ายขวายอดขุนทัพก็ไปไทยซ้ายขวา ไปเข้ามาซ้ายขวาไปซ้ายไปขวาไปเข้าไปแล้วครับซ้ายขวา เอายอดขุนทัพถอยถอยก็ตอบโต้ เอามาไหม ประกายดาว ครับวันนี้ลำปางกับศึกษา ยอดขุนทัพก็ปีเข้าไป ประกายดาวก็หาจังหวะ วางแข้งนะครับโอ้โห วางแข้งแล้ว ต่อยนี่ ครับทางด้านประกายดาว ไปพับใน ทางด้านกองนะครับคนละแข้งคนละดอก ตีเข้ามาใหม่ยอดขุนทัพไม่ อ่อนดับประเพียงครับตอนนี้เอาละ ไปฟงไหนกันละ ไอ้เข้า ขึ้นเข่าซ้ายได้ทีหนึ่งของทางยอดขุนทัพ ประกายดาว ยอดขุนทัพ นี่ยกที่สอง ยังไม่มีอะไร ยังไม่มีอะไรที่ตื่นเต้นนะครับวาง ผลละดอก อับดอกโอ้โหเล่นสูงนี่แหละครับ ไปเข้าไปครับสังนั้นนี่ประกายดาวยอดขึ้นครับ ไปซ้ายไป ตอดรับไปเพียงกันไปเข่า ตับกรรมการ หมดยกครับหมดยกหมดยก ยอดคุณทัพ ประกายดาว วันนี้พะเยากับลำปางแล้วครับ เอากรรมการบอก ต่อไปเป็นยกที่3ยอดคุณทัพ นี่ครับ ต่อยซ้ายขวาตีเข้าไปครับซ้ายขวา ไอ้เขา ยกครับไอ้เขาไอ้เขาลงในแล้วครับแลกเข่ากัน ไอ้เขาเหมือนกันครับยอดคุณทัพประกายดาว ไอ้เขาครับกรรมการบอกแยก กรรมการบอกชกได้ ไปกันมาใหม่ ไอ้เขาไอ้เขา ไอ้เขายอดคุณทัพ ยอดคุณทัพประกายดาวไอ้เขายอดคุณทัพไอ้เขาประกายดาวไอ้เขายอดคุณทัพโอ้โหแลกเข่ากันครับต่อไปไอ้เขา แรง พัดแรงเวียง ยอดคุณทัพ ประกายดาว วางแข้งไปใหม่ ไอ้เขา ไอ้เขายอดคุณทัพไอ้เขา เอาไปครับนี่ไปก็ไปใหม่ประกายดาวประกายวางแข้งขวาต่อยขวา ไอ้เขาต่อยขวาโอ้โหครับ นี่ไปก็ไปใหม่ประกายดาว ถีบ ยอดคนทัพถีบ กรรมการบอกชกได้ชกไปเลยครับ เอาละครับตอนนี้ไปเข้าไปแล้วยอดคุณทัพ ไปเขา ไอ้เขา ไอ้เขา เอาละครับเอายอดคุณทัพประกายดาว ซ้ายขวาเอาละครับ ไปโอ้โห เดินแข้งขวามาสองดอกประกายดาวยอดคุณทัพก็บอกสบายผลมาจับไปเขา เอากรรมการ ยกยกกับโอเคเทคละยกที่สี่ครับ ต่อไปเรามาชมกันในยกที่สี่ครับ ยอด